สวัสดีค่ะทุกคนพบกับมีนาบาร์เบอร์นะคะ วันนี้นะคะมีนาก็จะมาตัดทรงเปิดข้างโดยการใช้ตัวรองเป็นเบอร์สามนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะเราก็ใช้บล็อกเบอร์นะคะเบอร์สามนะคะ ในการตัดขึ้นทรงนะคะ เปิดทรงนะคะทุกคนเราก็จะตัดข้างๆมาเชื่อมกับข้างหลังนะคะส่วนข้างหลังนะคะให้เราใช้ปัตตาเลี่ยนยกประมาณ เก้าสิบ องศานะคะ ในการไถข้างหลังนะคะ มาไถข้างหน้านะคะข้างๆนะคะ และก็ข้างหลังเชื่อมกันนะคะ พอเราไถเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะใช้ปัตตาเลี่ยนนะคะ ห้าศูนย์สองเจ็ด นะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวใหม่ล่าสุดนะคะ ตัวนี้นะคะ ตอนนี้ก็คือช่างนิยมกันมากๆเลยนะ ตัวนี้นะคะรอบนะคะอยู่ที่ เจ็ดพัน รอบต่อนาทีเลยนะทุกคนโห เทียบเท่ากับตัวใหญ่เลยอ่ะโอ้สุดยอดเลยค่ะ นี่นะคะเราก็จะทำการกันขอบนะคะ เวลากันขอบนะคะ ให้เราใช้มุมนะคะ มุมปากของปัตตาเลี่ยนนะคะ ในการกันขอบเข้าไปนะคะ ทุกคน ส่วนหลังหูนะคะ ให้เรากันเป็นครึ่งวงกลมนะคะ ทุกคนเราก็จะพับหูลูกค้าลงนิดนึงนะคะ แล้วก็ใช้นะคะ มุมปากของปัตตาเลี่ยนนะคะ ในการกันขอบให้ได้ครึ่งวงกลมนะคะ ทุกคน นี่นะคะ ให้มันเชื่อมกันอย่างนี้นะคะ ขอบมันก็จะดูสวยนะ กันให้มันได้ครึ่งวงกลมก่อนนะคะ พอเราได้เสร็จเรียบร้อยนะคะ ให้เราเชื่อมนะคะ จากครึ่งวงกลมนะคะ ให้เราเชื่อมไปข้างหลังนะคะ ให้เราเชื่อมแบบว่าเส้นแนวตรงอย่างนี้เลยนะคะ ถ้าเราอยากได้เส้นแนวตรงนะคะ ให้เรากันนะคะ ปัตตาเลี่ยนนะคะ ใช้หน้าปัตตาเลี่ยนเป็นเส้นทับเส้นแบบนี้เลยนะคะ มันก็จะเกิดเป็นเส้นตรงแบบนี้เลยนะ เราไม่ต้องเอาสันหวีหรืออะไรมาวัดให้มันมีความตรงนะคะ ทุกคน นี่นะคะ เราอยากได้เส้นตรงนะคะ ให้เราเส้นทับเส้นแบบนี้เลยนะ ส่วนข้างหลังนะคะ ให้เราทำเป็นรูปตัว U นะคะ ทุกคน ให้รับกับลำคอลูกค้านะคะ นี่แบบนี้เลย นี่นะคะ ก็กันไปนะคะ พอเรากันเสร็จข้างหลังเรียบร้อยนะคะ ให้เรามากันนะคะ ตรงหลังหูเหมือนเดิมนะคะ ในการใช้วิธีเหมือนเดิมเลยนะคะ ให้กันเป็นรูปครึ่งวงกลมนะคะ ทุกคน แบบนี้นะคะ ใช้มุมปากของปัตตาเลี่ยนนะคะ ในการกันนะคะ ให้ตีเส้นนะคะ ทุกคน นี่นะคะ ตรงนี้ก็เหมือนเดิมเลยนะคะ ให้เราใช้มุมปากนะคะ มุมซ้ายนะคะ ในการเข้ามุมนะคะ แล้วก็ตีโค้งลงมานะคะ ให้เป็นรูปสระอา โอเค กันแล้วเชื่อมต่อมาอย่างนี้นะคะ เส้นมันก็จะเป็นแนวเส้นนะคะ เป็นรูปสระอานะคะ เป็นแนวแบบคมๆแบบนี้เลยนะ นี่นะคะ เราก็จะกันแบบนี้เลย แล้วก็เก็บความเรียบร้อยนิดนึงนะคะ แล้วกันเรียบร้อยนะคะ กันขอบไม่ต้องรีบนะคะ ทุกคนไม่ต้องรีบร้อนเลยนะ เราก็จะทำการซอยผมข้างบนนะคะ ขั้นตอนในการซอยผมข้างบนนะ อันดับแรกเลยเราก็ต้องฉีดผมให้มันเปียกๆก่อนนะคะ เราจะได้ซอยง่ายๆนะ เราจะซอยตั้งแต่มุมข้างซ้ายนะคะ เพื่อที่จะปัดไปข้างขวานะคะ พอเราซอยเสร็จนะคะ เราก็จะใช้มุมข้างขวานะคะ ซอยลงมาให้มันมาจบข้างหน้านะคะ ทุกคน พอเราซอยเสร็จนะคะ เราก็จะยกนะคะ ตรงข้างหน้าไปข้างหลังแบบนี้เลยนะทุกคน ก็คือเราจะสร้างไกด์ไลน์ก่อนนะคะ แล้วก็ตัดประมาณนั้นเลย ถ้าเราไม่พูดค้าได้ไหมนะคะ <laughs> มันติดนะทุกคน โอเคนะคะ เราก็จะซอยแบบนี้เลย ให้มันเชื่อมต่อกันเลยนะคะ ผมของลูกค้าคนนี้เขามีความรู้สึกแบบว่าผมแบบเส้นแบบอยากส่งหน่อยๆนะคะ อยากส่ง มีความอยากส่งน้อยๆนิดนึงนะคะ นิดนึงนะคะ แบบนี้นะ นี่ แล้วก็ซอยไปนะคะ คือลูกค้าไม่ต้องการความสั้นมากเท่าไหร่นะคะ ให้มันได้เข้าทรงนะคะ ทุกคน นี่ เวลาเราตัดผมนะคะ ตรงข้างบนนะ ให้เราระวังมือนิ้วมือที่เราลองผมด้วยนะทุกคน คือถ้าช่างใหม่อ่ะชอบโดนนะคะ โดน โดนไหนกรรไกรนะคะ กิน กินนิ้วตัวเองนะทุกคน ให้เราหลบนะคะ ทุกคน เวลาจับนะคะ เวลาดึงผมนะคะ ให้เราหลบไว้นะ ถ้าไม่หลบนะ มันก็จะกินเราตลอดนะทุกคน กรรไกรทุกรุ่นมันคมอยู่แล้วนะทุกคน เนี่ยเวลาเราจับนะคะ จับขึ้นมาแล้วก็บีบมาอย่างนี้นะทุกคนเนี่ยลักษณะในการจับนะคะ เนี่ยแบบเนี้ยถ้าแบบนี้คือปลอดภัยนะคะ ไม่โดนนิ้วมือแน่นอนนะ แต่ถ้าใครจับนะคะ ซอยไม่เป็นนะคะ มันก็จะโดนนิ้วมือเรานะ มันก็จะทำให้เรามีความแบบอุบัติเหตุนะ มันก็ทำให้เราแบบมีแผลนะ เวลาทำงานมันก็จะแสบเจ็บนะทุกคน โอเคนะคะ ขั้นตอนนี้นะคะ เราก็จะปัดเศษผมนะคะ เศษผมออกไปนะคะ แล้วก็เราก็จะใช้นะคะ ไดร์กับแปรงกลมนะคะ ไดร์ผมให้ลูกค้านะคะ ไดร์ผมจัดทรงนะคะทุกคน นี่นะ ขั้นตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะทุกคน แต่อย่าลืมนะคะ มันจะมีขั้นตอนแบบว่ากันขอบโดยการใช้มีดโกนอีกรอบหนึ่งนะทุกคน คือขั้นตอนนี้เราจะไปโกนก่อนก็ได้ หรือเราจะทำหลังนี้ก็ได้นะคะ มันก็ไม่มีข้อยกเว้นใดๆนะทุกคน มันไม่มีเลยนะคะ แล้วแต่สไตล์เรานะคะ และแล้วแต่ความสะดวกนะคะ ความชอบของเราว่าเราจะให้ขั้นตอนไหนให้อยู่ข้างหน้าหรือข้างหลังหรือตอนเสร็จนะคะ แล้วแต่เราเลยนะคะทุกคน นี่นะคะ ต่อมานะคะเราก็จะใช้ใบมีดโกนนะคะ มาโกนให้กับลูกค้าอีกรอบหนึ่งนะคะ โกนเสร็จอ่อนๆนะคะ โกนอ่อนๆออกเนาะนะคะ นี่นะคะ แบบนี้เลย นี่ เราก็จะกันแบบนี้นะคะ เวลากันก็ดึงหนังลูกค้านิดนึงนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้มีความเจ็บมากมายนะคะ แต่ถ้าไม่ดึงมันก็จะไม่มีความคมขึ้นมาเลยนะคะ ให้เราดึงก่อนนะคะ ถ้าดึงปุ๊บนะคะ เวลาเรากันนะ มันก็จะเกิดเส้นคมแบบนี้เลยนะคะทุกคน พอเราเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะใช้ผลิตภัณฑ์ที่ร้านหรืออะไรก็ได้นะคะ หรือสเปรย์ก็ได้ มาจัดทรงให้กับลูกค้านะคะทุกคน นี่นะคะ พอเราจัดทรงเสร็จนะคะ เราก็จะหวีแต่งให้กับลูกค้านะคะ โอเคนะคะ ถ้าใครเป็นช่างใหม่นะคะ กำลังท้อใจอยู่นะคะ ไม่ต้องท้อใจนะคะ ให้เราตัดนะคะ ฝึกบ่อยๆ ตัดบ่อยๆ และก็ดูคลิปบ่อยๆนะคะ ดูอาจารย์แต่ละคนนะคะ ที่ท่านแบบว่าชอบนะ ที่คนแบบชอบเนาะ ให้เราดูตามแล้วก็เอาเทคนิคของเขามาผสมผสานเป็นตัวของเรานะคะ เราก็จะตัดผมเก่งและเร็วนะคะทุกคน คลิปนี้นะคะก็ฝากเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์ให้กับมีนาบาร์เบอร์ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างมีนาทำคลิปต่อไปนะทุกคน วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งให้ช่างมีนาด้วยนะ บ๊ายบาย